พามาดูบ้านเดี่ยวชั้นเดียวตรงข้ามบุญวัฒนา 2 แบบบ้านลลิลดาโครงการวรารมณ์วิลล์ 2 ค่ะ พอเดินเข้ามาในตัวบ้านนะคะ ก็จะเห็นว่าพื้นเนี่ยเขาจะให้เป็นพื้นลายคอนกรีตสแตมป์แบบนี้ ตรงนี้จอดรถได้ถึง 2 คัน จากที่จอดรถมานะคะ ก็จะพาเข้าไปดูข้างในบ้านค่ะ จะมีด้วยกัน 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำค่ะ เดี๋ยวเราเข้ามาดูข้างในกันว่าเป็นยังไงบ้าง พอเดินเข้ามาส่วนแรกตรงนี้จะเป็นส่วนของ living room ซึ่งบ้านหลังนี้เนี่ยเขาตกแต่งไว้เป็นตัวอย่างให้ดูแบบนี้นะคะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นฝั่งที่เราวางเคาน์เตอร์ทีวีเลยถัดมาเข้ามานิดนึงตรงนี้เป็นที่วางโต๊ะรับประทานอาหารนะ จริง ๆ วางแบบเซต6ตัวได้เลย กว้างมาก ถัดจากโต๊ะรับประทานอาหารง่ายมากตรงนี้จะเป็นส่วนของห้องครัวค่ะ ที่เขาต่อเติมมาให้แล้วด้วยนะ มีเคาน์เตอร์ครัวมาแบบนี้ซิงค์น้ำให้แบบนี้เลย ด้านหลังค่ะ ก็จะมีส่วนของประตูที่เปิดออกมาอย่างนี้ได้เลยค่ะสำหรับห้อง Master Bedroom นะคะ จะอยู่ฝั่งเดียวกันกับที่จอดรถนะ แล้วก็ตรงนี้ค่ะก็จะมีหน้าต่างที่สามารถเปิดออกไปได้เลย นี่จ้ะ นี่ตรงนี้ใครจะวางทีวี หรือว่าวางส่วนของนั่งทำงานหรือวางของโชว์ตรงนี้สามารถทำได้เลยนะสำหรับฝั่งนี้ก็สามารถวางตู้เสื้อผ้าได้นะ หรือว่าตรงนี้ก็วางเป็นโต๊ะเครื่องแป้งได้ แล้วเดี๋ยวจะพาไปดูไฮไลท์ของห้องนี้จ้ะห้องนี้เลยบอกเลยว่าห้องน้ำในห้อง Master Bedroom คือใหญ่มาก ช่วยแพนกล้องมาทางนี้หน่อย ยิ่งใหญ่มากคือยืนคนเดียวคือเต็มแบบหญิงต้องกางแขนอะ เดี๋ยวจะพามาดูในส่วนของห้องนอนอีก 2 ห้องแล้วก็ห้องน้ำที่ใช้รวมนะคะ เริ่มจากห้องน้ำก่อนเลยมาเข้ามาเลย นี่เลยห้องน้ำก็ใหญ่มากใหญ่ไม่แพ้กับห้องน้ำในห้อง Master Bedroom เลยค่ะ มาค่ะ แล้วห้องถัดมาก็คือห้องนอนห้องแรกนะคะ ที่สำหรับน้องๆหนูๆเนาะเราจะบอกว่าไฮไลท์ของห้องนี้ก็คือ มีหน้าต่าง2บาน2ฝั่งเลย ส่วนห้องนอนห้องสุดท้ายนะคะเขาก็จะตกแต่งเป็นห้องทำงานค่ะ แต่ว่าถ้าใครอยากจะออกแบบให้เป็นห้องนอนอีกห้องนึงก็ทำได้เหมือนกันนะคะสำหรับใครที่ดูคลิปนี้แล้วชอบบ้านหลังนี้อยากจะเข้ามาชมบ้านจริงนะคะ ก็สามารถเข้ามาได้เลยค่ะ ที่โครงการวรารมณ์วิลล์ 2 ค่ะทำเลอยู่ตรงข้ามกับโรงเรียนบุญวัฒนา 2 ตรงนี้นี่เองค่ะ และใครที่กำลังหาบ้านหาที่ดินหาอาคารพาณิชย์หรือว่าบ้านเดี่ยวทุกแบบทุกทำเลนะคะ ก็สามารถติดต่อเข้ามาสอบถามได้ที่BAANBAAN.co ค่ะ และเบอร์กำลังขึ้นให้ตรงนี้เลยค่ะ แล้วคลิปหน้าจะพาไปที่บ้านไหนกัน เดี๋ยวตามมาดูกันค่ะ ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย